สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนาจะแนวทางของวันจันทร์ วันที่10จะเดือน11พฤศจิกาจะ2568จะมาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าและก็ตามเคยจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังแนวทางหวยลาวพัฒนาวันจันทร์เมื่อนี้จะมาเบิ่งผลย้อนหลังกันก่อนเนาะ แนวทางวันที่7วันศุกร์ที่ผ่านมาจะสำหรับสูตรเดิมสูตรหลักของเฮาจะเลขเด่นให้เด่น3กับ8วิ่งลู่จะสำหรับชุดเด่นของเฮากันเด่น7ผล6ตัวจ้า0 9 3 3 2 0 2ยังอยู่จะ2เดินดีค่ะ สำหรับรางชุด6ตัวนี่09เนาะถือว่าผ่านไปเลขรางขอสรุปให้2แบบตามที่เคยอธิบายไปเนาะพี่น้อง FC แต่ละพื้นที่อาจจะมีความแตกต่างกันไปเนาะจ้ะของเฮามี70 80มา09สำหรับรางชุด6ตัว สำหรับรางชุด4ตัว4ตัวของเฮาจ้ะ เบิ้ล33สำหรับ33มาเต็มๆตัวเน้นเบิ้ลเลขเด่นจ้าบอกแล้วว่าให้ระวังเบิ้ลเลขเด่นเนาะตัวเน้นเต็มๆ3จ้า โอ้โหมาเน้นๆเลยเบิ้ลเลขเด่น33เบิ้ลเลขเด่นนี่มี33กับ88เข้าเต็มๆเนาะเด่น3ดู3ของเฮานี่ถือว่ามา2เด้งจ้าสายวิ่งสายลูดถ้ายิบจับไปวิ่งไปลูดกันเต็มๆเด้อนี่ สำหรับเบิ้ล33ก็มาเต็มๆเลยโตเน้น3ตัวบน320โอ้โห2ยังอยู่เนาะ2เดินดีค่ะอีหลียอมบ่ไปใส่เลยเนาะ ยินดีกับพี่น้อง FC ที่ตามราคาเนาะสำหรับแนวทางของเฮาวันที่7นี่ถือว่าเข้า2ตัวล่างสุด4ตัวของเฮาจะ33เบิร์ดเลขเด่นเต็มๆโตเน้นเลยเด่น3รุ่น3มา2เด้ง สำหรับวันที่10ตามลุ้นกันต่อจ้ามือนี่ถือว่าเป็นมือแรกของสัปดาห์เนาะแนวทางของเฮา3ตัวบนกับพลาดไปเนาะ320ตอนนี้เหลืออยู่22 27 28 23เนาะ มาให้ครบสำหรับ2เด้อดีคักอีหลี เอาก่อนสิไปรับชมรับฟังแนวทางมื้อนี้ก็ฝากด้วยละกันเนาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันจากพี่น้องที่เขามารับชมใหม่ๆก็อย่าลืมกดติดตามและก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้จะเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่อาจารย์ลงให้จะแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้า สำหรับแนวทางที่ลงให้แต่มีหุ้นนิกเกอิหุ้นจีนหุ้นฮั่งเส็งหุ้นดาวโจนส์จะฮานอย2สูตรลาวพัฒนา2สูตรรัฐบาลไทยก็ลงให้2สูตรจ้า ตามนี้เลยเนาะสำหรับ ลาวพัฒนาของเฮาวันจันทร์มื้อนี้แนวทางให้เด่น3กับ5วิ่งลูดจ้ะ มันก่อนมา33เด่นตัวเก่า สายวิ่งสายรูดมักตัวใดชอบตัวใดวิ่งรูดได้จ้า จับคู่เด่น3มี3 4 3 5 3 6 3 7เด่นละ3คู่ เด่นละ4คู่เนาะ เบิ้ล33สำหรับเด่นหาวิรุธหา 6 5 7 5 8 5 9เบิ้ลเลขเด่น5 5กันจากกันเด่น2อ้าว ตามจริงชุดกันของไอ้จอนกับเป็นเลขเด่นคือกันเด้อจ้ะเมื่อนี้คำนวณได้2 2สำหรับเด่น2นี่คือได้2ตัวแต่ว่า ออกมาแบบ หลายมือติดแล้วเนาะตั้งแต่2อาทิตย์ที่แล้วจ้ะก็เลยเอามาให้อยู่ชุดกัน มักอยู่2 2มื้อนี้แต่ว่า เกินไปเนาะ ก็เลยเอามาให้อยู่ชุดกันว่าที่สีมา2 2อีกถ้า2สีมาก็ขอให้มาตามนี้ละกันเนาะ2 3 2 4 2 5 2 5 5 2ตัวเดียวกันกับชุดเด่น3ตัวบนจาก9 2 3 7 3 6 0 3 9 2 3 4สำหรับตัวเน้นของเฮาจ้า3ตัวบน ลาวพัฒนาเมื่อนี้เน้น9 2 3 7 3 6กันจะ2 5เบิ้ลเลขเด่น5 5 3 3งวดก่อนออก33เมื่อนี้เน้น5 5 5 8 5 9 3 4 3 7สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาของเฮามื้อนี้ตามนี่เลยจ้ะมื้อนี้คอยมาปังๆเด้งๆเต็มๆบนล่างตัวเน้นตัวจอละกันเนาะเปรียบเทียบกันเบิ่งจ้ะสำหรับแนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณจะมีเข่าและก็มีรูจ้าขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจะฝากไว้เพียงส่ำนี้ละกันจะไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้าจ้า